รายการนี้แม่งเต็มไปด้วยคำหยาบคาย เพราะมีพิธีกรปากหมาดำเนินรายการ ผมต้องกราบขออภัยทุกท่านหากฟังแล้วไม่เข้าหู
วันนี้เราก็มาเสือกกันที่ BikerchicksThailand เราถ่ายวิดีโอ
ก็ อยู่อยู่อยู่ที่ไหนนะ บอกบอก
มันเรียกว่าเวนิสอะอย่าเรียกยาวเลยเดี๋ยวเรียกไม่ถูก
เวนิส แม่บรรยากาศก็คล้ายๆนะ
เฮ้ยสวยสวยสวย ที่นี่เขาปิดดึกด้วยนะคุณ
ที่จริงมันมีเรือด้วยนะ แต่ดูน้ำดีเหมือนมีจระเข้อยู่ข้างในอ่ะ
ไม่มีหรอก
มันก็เขียวๆหน่อย
เออมันก็ เขาบอกน้ำเขียวน้ำสะอาด
ค่ะจริง
วันนี้เรามี Man of Match สองคันเป็น R เฮ้ย เอ เค R หกสามคัน
มีอะไรเนี่ย นี่เป็นไงไม่ธรรมดา
อ่า ไม่ธรรมดา แต่มีซูคันเดียวอ่ะ
เออ นั่นน่ะสิ รอก่อน
เออ
รอดาร่ามาก่อน ดาร่าก็กำลังมา
ถ้าอยากขี่ซูนะครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ นี่เขามาไกลจากบุรีรัมย์เลยนะคะ
มาบุรีรัมย์นะครับ
ไฮไลท์ของเพิ่งเปิดตัวเมื่อวานเลย
เออ
R หก
นี่
สองพันสิบเจ็ด
สดเขาเรียกว่ารถสด
รถสดเพิ่ง
ยังยังสดใหม่อยู่
ยังใหม่อยู่ใครๆใครๆก็อยากคล่อม
แต่ถ้ามี ใครๆอยากคอม แต่ถ้ามี แอล เจ็ด มาจะสดกว่า
เออ นั่นดิ แต่ แอล เจ็ด มันเปิดตัวพรุ่งนี้ เขาส่งรถพรุ่งนี้
ส่งรถพรุ่งนี้นะ
แล้วก็ไม่ธรรมดานะ รู้เปล่าว่าดูคติวิภาวดี
นี่ นี่เรามีดูคติรุ่นใหม่มา
เฮ้ย ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
ดูคติวิภาวดีเขาเอารถมาให้
เลยเลย
test
จริงดิ
น่ะ
ลมได้
ล้ม ล้มก็เขาบอกว่าใบจอง
ลมได้
รถมาให้ test
ขอ ขออีกทีหนึ่ง นี่ นอกจากเขาจะไม่ test พี่
ระยะ เช็คระยะ
Man of the Match คือเขาบอกว่า maintenance เป็นยังไงถูกลง
ถูกลงเขาบอกว่าค่า maintenance ถูกลงเมื่อก่อนเมื่อก่อนเขาบอกว่ามันแพงมาก
ถูกลง เมื่อก่อนแพงมาก
เขาก็เลยเอามาแปะหน้าถังเลย
แปะให้มึงเห็นไปเลยว่า
ว่ามันเท่าไหร่
ไอ้สัตว์กูถูกลง
เออพันกิโลแรกสองพันอ่ะเซลมาแล้วค่ะ
เซลเซล
เฮ้ย ขอขอกุญแจหน่อยได้ไหมคะ
ได้ได้ค่ะได้
ได้ได้ได้กลับบ้าน
อ่ะ
ได้
เฉย
โอเคไม่เอาเอาใบจองมาเรียบร้อยแล้ว
กุญแจ
อ้าวเหรอ
ค่ะเพื่อน้องกิฟโดยเฉพาะเลยค่ะพี่
ต้อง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 ใช้บัตรประชาชนไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเลยเหรอ
โอ้ยไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาไอ้นี่เลย
นี่เขานี่เขา
จะเปิดแล้วนะ จะเปิดแล้วนะ
เปิดเลย
สกรีนไปกับถังเลยเนี่ย
อะไรอ่ะเอ้ยเป็นสติกเกอร์
ไม่ได้กินเป็น เออสติกเกอร์ maintenance
สติกเกอร์เป็นไทยแลนด์ว่า ว่าเราถูกลงแล้วนะเออ
ถูกต้อง
มามาซื้อกับเราได้
เขาไม่ได้เติมเขาไม่ได้เติมน้ำมันมาให้ว่ะ
บ้ารุ่นนี้ไม่ต้องเติมน้ำมัน
เออใช้น้ำเอาเหรอ
ใช้น้ำเปิดถังเดิมเติมเลย
สองพันหกร้อยกิโลเอง
ใหม่ๆ
รถใหม่
แจ่มมาก
เขาเขาให้ไปได้เลยเปล่าอ่ะ
จริง ไม่รู้ว่าเขาเริ่มลองหรือยัง
อ้าวครีมจองแล้วค่ะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยนี่ท่อเดิมเหรอเนี่ย
มาโนโนอาคาโบวิก
ไม่ไม่ท่อแต่งท่อแต่งเมื่อกี้
เขามาแต่ง
ตกใจท่อเดิมทำไมเป็นแบบนี้ ทำไมไม่เติมน้ำมันมาด้วยอ่ะน้ำมันแดงเลยอ่ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าน้องจองเดี๋ยวพี่เติมให้เต็มถังเลยโอ้ย
นี่ รู้ว่าทำไมเขาไม่เติมน้ำมัน
กลัวไปไปเยอะ
เขากะไม่ให้ขี่
จะให้ขี่มันมัน
<laughs>
เฮ้ยเสียงมันมาได้เลยอ่ะ
ไปไหม
ฮะ
ไปไหมหรือหรือหรือสตาร์ทเฉยๆ
เฮ้ยไปดิรออะไรไปไปไหนได้บ้างอ่ะ
เอ้ยไปดิ
แล้วแต่ตามใจเออตามใจเฮ้ย
นี่นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
แล้วคันอื่นอ่ะ นี่ไง ได้ได้
มามามา
เอาไป
วันนี้วันนี้คนบ้าไม่กี่ตัว
อ่าแน่นอน
ไป ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวมันไปทางไหนได้บ้างอ่ะ
ไปนี้ได้ตรงไปวนได้ ไปไปใจเย็นใจเย็น
เจอกันเดี๋ยวเอามาเดี๋ยวเอามา
ไปไปไป ก็ต้องบอกครับแต่ละคนก็มีทักษะส่วนตัวของแต่ละคน สำหรับใครที่ขับรถใหม่ก็อาจจะเจอปัญหา ที่แบบไม่ชินรถได้ สองคันเลยนะ ไอ้ที่เมื่อกี้เดินเจอคันหนึ่งนี่เดินเจออีกคันแล้วแต่คุณนึกว่าขนม เป็นรถที่ดีนะครับเป็นรถที่ดีรถที่สวย ก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกัน เวลาถ้ามึงจะซื้อรถ ซี บี สามร้อยคนก็จะบอกว่าทำไมไม่ซื้อห้าร้อยไปเลยล่ะ ถ้ามึงบอกว่ามึงจะซื้อห้าร้อยคนจะถามว่าทำไมไม่ซื้อหกร้อยห้าสิบไปเลยล่ะ เช่นกันครับไอสัตว์ R6 ถ้ามึงบอกว่าซื้อ R6 ทำไมไม่ซื้อหกร้อยห้าสิบ เอฟ ไปเลยล่ะ ก็ตอบเข้าไปครับมองหน้าเขามองตาเขาแล้วตอบว่าจะเสือก <laughs> ตังกู ไอสัตว์ความชอบส่วนบุคคลล้วนๆ เมื่อกี้เราเจอ R6 คันหนึ่งนี่ก็มีอีกคันหนึ่ง เป็นเป็น Man of the Match ของวันนี้เลยเพราะว่ารถมันเพิ่งรถมันเพิ่งได้ วันนี้เรายังไม่เห็น แอล เจ็ด วันนี้ยังไม่เห็น แอล เจ็ด พรุ่งนี้เราไปรับ แอล เจ็ด กัน แต่วันนี้ยังไม่เห็น แอล เจ็ด จี เอ็กซ์ อาร์ พัน อาร์ วันนี้มี Gixxer คันหนึ่งได้เป็นของพี่กิฟนี่ แอล หก คนบ้าขี่ซูไอ้อะ พรุ่งนี้เราจะไปสัมภาษณ์แล้วกัน คนบ้าขี่ซูไอ้อะ พรุ่งนี้ไปสัมภาษณ์เขาคนขี่ใหม่เดี๋ยว
อะไรนะ
เป็นไงเมื่อกี้ขี่ใหม่
คลัตช์มันปล่อยแล้วแบบมันจากช้าไปหน่อืย
อ มคัดเบา
เข้าใจว่าแล้วแบบมันเหมือนจะดับจะดับ
มันไม่ชิน
เออมันไม่ชินแล้วถังมันเล็กมากเลยอ่ะ
เวลาเรามาขี่รถคนอื่นอ่ะหรือรถ test drive อะไรพวกนี้มันไม่ชิน
ดูดิมันเลี้ยวมากเลยอ่ะ
อืม เหมาะเหมาะเหมาะ
เหมาะกับน่าจะ
จริงๆผมอยากได้นะ
มันมันเล็ก
จริงๆดูคติ
เออน่าจะ น่าจะเหมาะกับผู้หญิงมาก
จริงๆผมอยากได้
มีใครอยากลองอีกไหมคะสุสานลองไหมคะ
จริง
คิดว่ามันค่อนข้างเออถ้าคัดต้องไปเซตใหม่วะ มัน มัน
มันอาจจะเป็นคลัตช์ standard ไง
เออ ปล่อยแล้วเหมือนถ้าถ้าปล่อยไม่สุดแม่งเออ ถ้าปล่อยไม่สุดแล้วมันจะจะดับมากเลยอะ
มันเป็นคลัตช์คลัตช์คลัตช์เดิมไงมันมันรถมันไม่ได้ปรับไง
เออ
มันมันก็ไกลมือเหมือน
อ๋อเราไม่เคยชินไง
เหมือนเวลาเราไปรับรถใหม่อะ
มันแข็งแข็งเออ
คลัตช์มันก็อยู่แบบไกลๆหน่อย
เออเออ
เออ เขาเอารถแบบสดๆมาให้เราลอง
ขี่ไม่ได้เลยอะ ดูดูนี่นี่ตัว้ยักษ์
โอ ย
เราต้องเก็บเราต้องเก็บเองใช่ไหม
จริงๆอีกตัวนึงที่ผมสนใจนะ เก็บเองครับเอาออกมาเล่นแล้วเก็บเองด้วย
เก็บเองครับ
เก็บเองครับ
ไม่เป็นไรค่ะ คันนี้อยู่ที่แปดแสนสี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยบาท ดอกเบี้ยเท่าไหร่คะ สี่จุดเก้าค่ะ แพงจังเลย เอาเก็บมาคืนแล้ว เฮ้ย ดาวเท่าไหร่คะ ดาวขั้นต่ำเท่าไหร่คะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ
สองแสน เฮ้ยแต่มันมันเป็นรถที่สวยนะจริงๆเออ
มัน มันผมว่ามันเปรียวดีนะมันแบบ
ไหนให้แม่ลองคล่อมได้บ้าง
เอาเลยแม่ ที่นี่รถดูคตินี่เขาใส่ maintenance ไว้เขาไม่ได้จำกัดอายุแม่
อ๋อเหรอ
ลองได้ลองได้
ได้บอกว่า
เดี๋ยว
จับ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 ให้แม่หน่อย
สวยงาม
นี่แมนนแบบที่ผมสนใจนี่ ดูคติ มันติซาด้าตัวใหม่
สำหรับคนที่
Adventure โอ
ถ้าคน้ถ้าคนเตี้ยนี่มาไม่ได้เลย
ยเหี้ย เฮ้ยผมขี่ถึง
เดี๋ยวเขาถ่ายรูป
อ๋อคือจะให้กล้องหลบ
ใช่เลย
อ๋อให้กล้องหลบ สวยสวย
มึงไม่ได้
เซลเซล เป็นลอซี่
ขอบคุณค่ะ
ลอซี่ไม่รู้อันนี้มีอย่างไหนปะ
ไม่รู้ว่า
มีอย่างไหนปะไม่รู้ไม่ใช่เซล
น่าจะไม่มีแล้วนะเดี๋ยวนี้
เออเดี๋ยวนี้ไม่มีละ
จะตั้งรถได้หรือเปล่า อันนี้ความสูงจากเบาะเท่าไหร่คะ
ไม่รู้ครับ
สิบสี่จ้ะ
โอ้มีอย่างไหนปะครับ
เมื่อกี้ผลักขวาสุดไม่มีค่ะ
มีอย่างไหนด้วย
แต่อันนี้มันไอ้นี่แล้วอ่ะน้องกิฟยกเลยยกสองตัว โอ้ชิต
ได้อยู่
กดเบรกมาไหมกดเบรกมาไหม
ขี่ทุน
ไม่ถึงอ่ะ เดี๋ยวนะ
น้ำหนัก
ลำบากชีวิตมากเลยอ่ะ
น้ำหนักประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ตัวนี้อยู่ประมาณสองร้อยยี่สิบโลค่ะ
เฮ้ยไม่ไม่
ก็คือถ้าถ้าเปรียบเทียบกับคันอื่นอันนี้ก็ยังเบาอยู่
เบาเบานะ เบามากถ้าเทียบกับเปรียบ Adventure ทั่วไป
เฮ้ยขาถึงด้วย ขาถึงข้างหนึ่ง ข้างหนึ่ง
ดูขานะครับ ให้โฟกัสที่ขา
ขาถึงข้างหนึ่ง
ใครที่บอกว่าขาไม่ถึงและขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ได้นี่แสดงว่าคุณยังไม่เคยลองขี่
อ่ะถูกต้อง
เพราะว่าขี่ bigbike จริงๆนะ นับคนได้เลยที่ขาลงและเต็มพื้นสองเท้าเนี่ย
อุ้ยต้องบัลเล่เท่านั้น
ใช่
อันนี้แบบดูดูเหมือนเป็นจอเกมมากเลย
ก็ ไหนดูจอหน่อย
ดูจอดูจอ
โอ้
อันนี้พันโลแรกถูกกว่าด้วย
นี่เขาไปทำอะไรรู้ป่ะ
เล่นเกม
ไว้เปิดหนัง
ไปดูได้เลยเหรอ
ดูได้
ฮะ
เอาถามดิ
ดูเตี้ยมากเลย
ถามถามเซลล์เขาชื่ออะไรนะ
พี่เป้
พี่เป้ ไม่เอาพี่เป้เขายุ่งอยู่เราไม่ป่วนเขา
นี่ก็นิ่ม นิ่มมากเลย
แต่แต่ทำไมคลัตช์มัน
มึงยืนลองคล่อมดู
คลัตช์มันดีนะ
ไม่ใช่ฟ้าลองคล่อมนี่ขาถึงวะ ไม่ถึงว่า เฮ้ย
ป้าพี่กิฟต์นี่พี่ นี่พี่ซานไม่ใช่พี่ถึง
นี่ร้อยเจ็ดสิบสองใช่ไหม
นี่
เห็นไหม
นะ เต็มตีน
เอาค่ะขอใบจองหน่อยค่ะ
เต็มตีน
ขาถึงนี่ขี่ได้แล้ว
โอเคนะสวยด้วย อันนี้เขาเป็นการล้มติดรถมาเนี่ยโทรเทคนะ
น่าจะน่าไม่น่าติดรถนะ
นี่กันเครื่องก็โทรเทคนะ
คันนี้ก็ขี่ได้ก็ขี่ไปแล้วเนี่ยตอนเนี้ย อันเนี้ยน่าสน เอาเหรอวิดีโออยู่ ตีน
มันหนักกว่าอะไร
คิวแดก
ต้องถามว่า V-Strom ตัวหกห้าศูนย์นี่น้ำหนักเท่าไหร่
คิวแดก สองร้อยสิบสามกิโลค่ะ
สองร้อยสิบสามกิโลนี่ ด้วยความที่ราคามันเป็นตัว high กว่า
อันนี้ใช่ไหม
น้ำใช่
อันนี้ไฮกว่าอ่ะ
มันก็เลยน้ำหนักมันก็เลย
หนักกว่า
หนักกว่าแต่มันก็ซีซีที่เยอะกว่า
ซีซีที่เยอะกว่าตัวนี้น่าจะอยู่ที่
เออ ไม่รู้
เก้าร้อยห้าสิบป่ะ
เก้าห้าเก้าห้าศูนย์นี่ไง
เออ ใช่ไหม
ราคาขึ้นอยู่กับอะไรครับราคาขึ้นอยู่กับแล้วไม่ใช่ราคาขึ้นอยู่กับเงินในกระเป๋า
ขึ้นอยู่กับน้ำหนัก ถ้าถ้าประหยัดเงินหน่อยก็ไปวีตอม
ก็ V-Strom เป็น V-Strom นี่มันเป็นรถที่ทำให้ผมดูในวอลโชว์ผมอยากขาย
อยากขายเลยใช่ไหม
รถผมอยากขาย ห้าร้อย เอ็กซ์ จริงเลย
จริงควรจะจอง
เพราะว่าผมอยากได้ล้อซี่มาก
เพราะว่ามันเป็นค่ายเดียวที่ยังผลิตญี่ปุ่นอยู่
จริงดิ
ใช่ แล้วก็คือนำเข้านำเข้ามาทั้งคันอะไรแบบนี้เฮ้ยนี่เรามาข่มเรามาข่มดูคติเฉย
ขายของขายของไม่คุยด้วยแล้วขายของ เอาของดูติ ก็มีอะไรให้เล่นเยอะนู่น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 พี่กิ๊ฟ
เดิมใช่ไหมคะ
เบิร์นยางได้ครับ
เบิร์นยางได้พี่ไอ เอาให้พังไปเลย
เอาให้พังเลย นู่นโอ้ยช่างภาพลุมล้อมไว้เฮ้ย
เร็วเร็วดิเร็ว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 
ไปยืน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 ยืนนี่
นางแบบมาเองค่ะ โพสไปค่ะ
คนบ้าขี่ซู
ใช่
อ้าว เซลว่าไง
เฮ้ย กูได้
เออ จองกับคนนี้นะครับ ไม่ได้อะไรฟรีหรอก นานด้วยได้รถ <laughs>
ต้องไปถามทางไทซู
เอาไว้นะ
R หกนี่เขามาให้ test ปะ
เห็นบูธยามาฮ่าปะ
ไม่มี
ไม่มี
นึกว่ามีคนเอา
ถ้า
R หก มาให้ test อะไรอย่างงี้
ถ้า test ต้อง test ของชาวบ้านเขาซึ่ง แม่งเป็นสุ่มเสี่ยงมาก
เออ นั่นไงแม่สงสารเขาสงสารเขา
ผมไหน
มี
เอามาพิดาร่า
มันไปเที่ยวมาดูเขานัดเขานัดเย็นนี่ไปเช้าไปออกทริป
โอ้ย อัน อันนี้เป็นเอ่อ
อ้าว
option ใหม่ของซู
เป็นยังไงล่ะ
เป็น option ใหม่ของซู
เขาเรียกว่ายิ่งเลอะยิ่งอะไรวะ
ยิ่งเยอะเยอะประสบการณ์อ่ะคันนู้นอยากเลอะไหม
ฮะไม่ทำความสะอาดทุกที
นี่เมื่อกี้ไปถามเขามาว่า
นี่มันสายอะไรเนี่ย
ฮะ
นี่มันสายอะไร
สายสายแบบเหมือนพักน้ำมันเบรกหลัง
นี่
ไม่ให้มันร้อน ไม่รู้กูมั่ว <laughs>
ใส่กันสะบัดแล้วด้วย
อาร์ เอสซีนะ
ก่อนหน้านี้นางไม่
การสะบัดเนี่ยสำคัญนะพี่
จริงจริงจริง
อันที่มาเนี่ยเป็นพี่น้องกัน ออกคู่
อ๋อ คือมาทั้งหมดสามคันปะ
สองคันเนี่ยเป็นพี่น้องกัน เป็นพี่กับน้อง ผู้หญิงทั้งคู่
ใครวะ เดี๋ยวก่อน
ไม่รู้ เมื่อกี้ไปสัมภาษณ์มาคร่าวๆ
เท่ากับเท่ากับวันนี้เรามีสามคันเหรอ
สามคัน
อ๋อเหรอ
เออ ทั้งหมดเมื่อวาน เมื่อวานไปสัมภาษณ์มาแล้ว
มัน fever อันนี้อันนี้อันนี้พี่เขามาจากไทย Pirelli Thailand
เขาบอกว่าพนักงานพี่ลี่ตบได้
Pirelli Thailand เฮ้ย
ใครใส่สายฟ้า
อะไร
คันไหนอ่ะจะเรียก
ไม่ใส่หรอกยางกระจอก
นี่ไง R6 ใส่สายฟ้าไง
เอาสายไฟฟ้าเหรอ
รถอยู่ไหน เดี๋ยวหาให้
นี่มันสัมภาษณ์ นี่สัมภาษณ์
ใช่ไปอยู่ไปอยู่ใกล้ๆรถ
มาดูมาดู
ยางเนี่ยแม่งสำคัญ นี่
อ่าส้มครับ
ใช่ครับ <laughs>
ออกรถปุ๊บก็แบบเปลี่ยนใส่สายฟ้าเลย ใช่ครับเพราะว่าใช้สายฟ้ามาอยู่แล้ว ก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้ขี่ เค ที เอ็ม ครับยุคสองร้อยใช้สายฟ้ามาตลอดลงสนามก็ สนามด้วยอะค่ะ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง feeling โอเคมากโอเคมาก ชอบชอบตอนที่หักรถ
คือยางเนี่ยเราเราแยกออกมาอีกอันหนึ่ง
ดูดูดู
คือคือยางเนี่ยแม่งสำคัญ
นี่นี่ดูดูเจ้าของเขินเจ้าของเขินดูดู
เจ้าของผู้หญิงสวยไง
แหม
เฮ้ยธรรมดา นี่คือต้องบอกผู้ชมทางบ้านให้ดูว่ายางเนี่ยแม่งสำคัญกับรถมากเพราะว่าอย่าลืมว่ารถยนต์คุณมีสี่ล้อถูกป่ะ
ใช่ใช่ใช่
คุณจะเลือกยางหาอะไรใส่ก็ได้
อ่า
แต่มอเตอร์ไซค์เนี่ยแม่งมีแค่สองล้อ
เพื่อความปลอดภัย
คือ เพื่อความปลอดภัยหรือการเกาะถนนต่างๆแม่งต้องเลือกยางที่ save ชีวิตคุณที่สุด
ทำไมทำไมทำไมถึงเลือก
ทำไมถึงเลือกเพราะว่า เวลาที่พลิกรถเข้าโค้งเนี่ยครับสายฟ้ามุมมันจะดีกว่าใช่
มันก็จะพลิกไปเลย
อืม
มุมมุมเวลาพลิกมันจะดีกว่าแล้วมันจะเร็วกว่า เข้าโค้งออกโค้งเนี่ยมันง่ายกว่าเพราะมันเกาะถนนด้วย
คือ คือถ้าใครบอกว่าแบบเฮ้ยยางไม่สำคัญหรอกใส่ยางอะไรก็ได้
โหโคตรสำคัญเลย
โคตรสำคัญเพราะมอเตอร์ไซค์มีสองล้อ
ใช่
รถซื้อมาแพงยางแม่งเส้น
เนี่ยจุดที่สัมผัสกับพื้นถนนนะครับมีแค่
เฮ้ย
ใช่
ยาง
ไม่ธรรมดานะคู่นี้เท่าไหร่คู่นี้เท่าไหร่
อย่างเดียว
หมื่น
หมื่นห้านะจ๊ะนี่
หมื่นห้ากับการซื้อรถมาราคาเท่าไหร่มันคุ้มซื้อยางให้ดีเนี่ยซื้อยางเหมือน
ใช่
ต้องเลือกยางอะไร
ซื้ออะไร ต้องเลือกยาง Pirelli
เออเพราะพี่ลลี่เขาเป็นสปอนเซอร์เรานี่
ถูกเอ้ยโถแม่งเอ้ยแม่งปูมาซะดีอะไรเงี้ยตอน
<laughs> ขายขาย
ตอนตอนตอนจบแม่งเตะแตกหมด
ขาย
ขายตรงไปหน่อยหรือเปล่า
คือ เอาง่ายๆ คือมันดี
ดีครับดีดีดี
คือมันดีจบ
คือมันดีคือมันดีจบ
แล้วเขาลดราคาให้จบ
นี่ไงอ่ะ
เออพี่ลลี่เหมือนกัน
ไม่ tie-in ด้วยกูอ่ะ ไม่ต้องบอกเลยว่ากูได้ส่วนลดไหม แปะซะข้างหน้าเลย นี่เขาเขาเรียกรวมเหรอ
เออเขาเรียกรวมดูดูดูบรรยากาศนะว่าคนเยอะขนาดไหน
เรา มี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  มีวิกให้ยืมอ่ะ
มีเลยนะ
มีวิกให้ยืมอ่ะ
เฮ้ยมีมี
จะเข้าไปถ่ายรูปมัน
มีหมวกกันน็อกที่มันมีผมวิก นี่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 ดูหมวกกันน็อกที่มีผมวิก
นี่
เป็นพ็อปที่ พ็อปที่นี่เข้าใจป่ะเนี่ย
ผมเคยได้ยินคำถามหนึ่งจากผู้หญิงหนึ่งคน
ว่า
ถามผมว่า
ใส่แล้วขี่ยังไง
ทำไมมึงต้องเอาหมวกเข้าร้านอาหารด้วย
เขาบอกว่าหมวกเนี่ยรู้เปล่าว่าเท่าไหร่
เออ
เออเท่านั้นแหละ
หมวกใบหนึ่งนะหมวกผมนะรวมบลูทูธนะ
เออ
แม่งซื้อหลุยได้ใบนึงอะ
นั่นน่ะดิใครจะไม่ห่วง
เออ
นี่เขาถ่ายรูปไปแล้วเขาถ่ายรูป
ภาพหมูอ้าวภาพหมู
ไอ้ไม่ใช่หมูหันไปที่อื่น
สตาฟ
ตาทำงานค่ะ
สตาฟนี่เขาไปยืนนิ่งๆ
แจกอยู่หลังรถ ฮัลโหล ได้ยินเสียงตัวเองว่ะ
พิลารี่ไปไหนแล้วเราไปถามพิลารี่นิดนึง
ยืมไม้มั่งดิ
ทำไมคุณถึงเลือกใช้ยางพิลารี่ครับ
โอ้ยเพิ่งร้อน
<laughs>
มันมัน
อะไร
มัน เหตุผลอะไรดีวะเขาบอกว่าให้ใส่ยางอันเนี้ยก็เลยต้องใส่
อะไร ทำไมคุณถึงเลือกใส่ยางพิลารี่ครับ
ก็เขาบอกให้ใส่อันนี้ก็เลย
ทำไมคุณถึงใส่มาสองปีแล้วไม่เปลี่ยนครับกรอบหมดแล้วเนี่ย
ไม่นะเว้ยยางยังนิ่มอยู่เลย
นี่นี่เดี๋ยวผมชกชุงให้
ยางยังนิ่มอยู่เลยจริงๆ
นี่นี่มานี่มานี่ พิลารี่คู่นี้ใส่มานานมาก
ค่ะ
นานเหรอคะ
สมควรที่จะเปลี่ยนแล้ว
ค่ะ เปลี่ยนเลย
ไม่จริงนี่จะบอกดอกยางยังไม่หมดเลย
เออ ดอกยางยังลึกอยู่เลย
วันก่อนไปออกทริปครับ ไปอยุธยาไปกินกุ้ง
เน้นเน้นทางตรงได้ไหม
ขอบนี่ไม่ลงเลย
เอาไปด้วยดิถ่ายมาหันมา
อะไร
ถ่ายสดอยู่
ขอบนี่ยังไม่ลงเลย
คุณผู้ชมในทวิตนะครับกดติดตามผมได้ที่ทวิต slash ดี เจ เปรม เอ็ม แซด นะครับ
นี่มาแล้วคุยต่อ
ขายของ ขายของเฉยเลยอ่ะ
ขายของ
นี่ดูดิ สติกเกอร์พิลลี่ก็มี
นี่นี่
อันนี้สั่งตัดเอาสั่ง
เนี่ยแฟนคลับ
นี่
ตัดเอา
ไม่ได้ tie-in ด้วยนะ
อ๋อ สั่งตัดเองด้วย
สั่งตัดเอง
เขาซื้อราคาเต็มนะ
โอ้
ฉะนั้นมันควรจะให้ส่วนลดเขา
เปลี่ยนไม่ได้ดอกยางยังมีอยู่เลย
โทษนะคะ
อันนี้ถ้าเปลี่ยน
ถอยถอยถอยเข้าไปให้มันเต็มให้มันเต็ม
โอเคค่ะได้ได้ได้
อ๋อ เต็มรถเต็ม
เราสัมภาษณ์พี่ลี่นิดนึงเอาโทรศัพท์ไปก่อน พี่แตนถ่ายมันดิ
อะไรถ่ายอะไร
มา
สาวสวยๆวันนี้แบบนกก็เลยต้องแบบแต่งตัวให้มันแบบ เยอะๆนิดนึงจะได้แบบแข่งๆกับสาว
เรากลับไปหาพี่กิฟต่อหมดประโยชน์แล้วเอ้ย ทำอะไรอ่ะ
อะไรพี่กี้เป็นที่จอดปัดไงเมื่อกี้เหยียบ
ใช่
เฮ้ยมาถ่ายด้วยกันหน่อยมา
เลอะด้วยเลอะด้วยเลอะด้วย
คันนี้ดี
ไม่ถ่ายกูไปเอาถ่ายคู่เข็นมาเข็นมาเร็วเข็นมา
ไม่ถ่าย ไม่ถ่าย
เข็นมาเข็นมา
เนี่ยเนี่ยไม่ตายไม่ตาย
ไม่ถ่ายกลับไปแข่งรถ
นี่ เป็นซูคันเดียว แอล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล่ามาต้องรีบออกไปก่อน
หก ใช่ใช่รีบออกไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนแย่งซีนเออ
เดี๋ยวโดนแย่งซีน
โอ้ยขี่เล่นเป็นรถ นอกจากงานเนี้ย meeting BTC นอกจากจะมี ผู้คนมากมายมีของให้กินเยอะแยะยังมีรถให้ขี่เล่นด้วยนะครับ
มีมีเขาเอามาให้เรา
เอาไม่ลอง
ต้องพูดอย่างนี้เลยเอามาให้เรา
เออเอาไม่ลอง
เอาเอาสามค่ายเลยมาสามค่ายสามค่ายมาดิจอดยังไงอะ
นั่นแหละจอดจอดระวางกองไว้กับพื้น
รถเขาเราเท่ได้ปะ
ทำไมไม่เห็นมีใครถ่ายผมบ้างเลยวะ <laughs> เฮ้ยเอ็ดบันพอแล้ว เดินเดินไปขอเดี๋ยวขอประชาชน
หัวใจหายเลยค่ะ
หมอนะ
อ่ะเสร็จธุระละ
หมอนะ
เฮ้ยเฮ้ยตัวอีกตัวหนึ่งที่
ไหน ว้า
ผู้หญิงขี่อาร์ไนที
อานาย
ถามว่ามีกี่คนมี
มีกี่คันเนี่ย
เออมีกี่คันที่จะขี่ผู้หญิง
อย่าอย่าถามมีกี่คนมีกี่คันดีกว่า
นี่นี่รู้สึกว่าจะมีแนวนี้แค่คัน
คันไม่กี่
อาร์ ไน ทีน่าจะมีแค่คันเดียวเออที่เราเห็น
คันเดียวป่ะ
แล้วก็ไม่ธรรมดานะ ฮายานะจ๊ะ
ฮายาฮายาฮายาเนี่ยเป็นรถที่เมื่อก่อนดูเขาเรียกอะไรดูหนังดูหนังแล้วแม่งอยากได้
อะไรประมาณนั้น
มันเหมือนแบบมันเหมือนแบบรถแบบรถยากุซ่า
มันแน่นมากมันแน่นมาก
เออนั่นน่ะ นี่นอกจากขี่เป็นต้องถอยให้เป็นด้วยไม่ใช่แบบ
ต้องเข็นเป็นด้วยใช่ไหม
เออต้องเข็นต้องเข็นแล้วถอยให้เป็นไม่ใช่สักแต่ว่าขี่
ดูไว้ดูไว้
อ้าวเข็นรถเสร็จแล้วไปไปไป
อ้าวเขาหายหมดเลย เดี๋ยวแอนจะขอสื่อก่อนนะคะ เดี๋ยวใครจะไลฟ์หรือว่าจะได้
มีทุกอย่าง
นี่
ครบเครื่อง นี่นอกจากมีดูคติมาแล้วยังมีพิลารี่มาด้วยนี่
ตอนนี้ พี่อ๋อพี่ลลี่ใช่ใช่จากโชว์พาวเขาคือมามามอบส่วนลดให้สาวๆเจ็ดสิบเจ็ดสิบใบมั้ง
พิลารี่โชพาว ว้าวเช้าเช้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
ไม่ใช่สิบเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบใบเจ็ดสิบใบสิบ
อ๋อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบใบ
จอจอแบบนี้กันเหรอ
ถ้าให้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่ไปหาวิกมาใส่แล้วนะ
กลับหัวเลยกลับหัว
นี่วันนี้เราถ่าย แอล เจ็ด ไอ้วันนี้เราถ่ายทุย แอล หก พรุ่งนี้เราจะถ่าย แอล เจ็ด
ไม่มีอะดิยังไม่ได้จอง
เอ้ยบ้าเปล่า
ต้องให้ลูกค้าก่อนอ๋อให้ลูกค้าก่อน
ให้ลูกค้าก่อนเลยนะ
ดูดูน้องโดตัวเล็ก
ลูกค้านั่งหัวโดดอยู่ในทอมทอมคาเฟ่ยังไม่ได้เลย
น้องโดตัวเล็กมากเลยแล้วแบบเข็นรถอะ
นะ
ต้องช่วยเปล่าต้องช่วยเปล่า
ไม่ต้องช่วยนี่ดู
นี่ดูไว้
มันอยู่ที่อะไรทักษะ อ๋อเราเคยเจอ กันแล้วทีหนึ่งนะเดีย
ใช่
สมัยตอนนั้นขี่หกร้อยห้าสิบ
ใช่ใช่
เราไปบางแสนด้วยกัน
ฮะ
ใช่ไปใช่วะ ใช่วะ
นี่ไงนี่ไง
ใช่ดิ ไปกับพี่ไม้
โอเคใช่
ใช่ใช่ ลืมเที่ยวบ่อยช่วงนั้นนะ <laughs> ไปบางแสนไง
ไปเกือบทุกวัน
เออวันนั้นอะไปบางแสนมา นี่ที่เราจำได้เพราะอะไรรู้ป่ะนี่คุณผู้ชมคุณแผน
ขุนแผน
นะ
เยเค
ไม่ธรรมดา
อันนี้อันนี้ติ๊กเกอร์ใหม่
สติ๊กเกอร์ใหม่ด้วย
เป็น สาม เอ็ม เรืองแสง
สามเหลี่ยมเรืองแสง เดี๋ยวต้องเป็นสลอยพี่ไม้
จัดไป
ขี่ได้ต้องเข็นเป็นนี่ฮะไม่ใช่สักแต่ว่าเดินหน้า อ้าวขี่ได้แล้วเข็นเป็นไหมเนี่ย เฮ้ยพี่กิฟจะไปช่วยมันให้มันเข็น
เฮ้ยสงสารไม่ได้เดี๋ยวเขาไม่ช่วยเรา หักเลย
เนี่ย ขยันเอาออกมาแล้วต้องขยันเก็บนะจูดี้นะ เวลาเข็นพวกมอเตอร์ไซค์พวกนี้คุณ มันก็ต้องใช้ทักษะด้วยนะ ถ้าคน
ใช่ ต้องฝึก
เออต้องฝึก
ไม่ฝึกไม่ฝึกเหมือนอารมณ์แบบยางอ่ะ มันไม่ได้ตรงกลาง
เออ เออ
มันต้องตั้งตรงกลางได้
อ่า
ใช่ต้องหา
มัน
balance รถให้เจอ
หาเวลารถเจอ
ถ้าหาตรงกลางได้มันก็จะเข็นง่าย
นี่ก่อนที่ซื้อรถมาเนี่ย ก็ฝึกเข็นรถจะเป็นเดือนเลยนะเว้ย
แต่อีกอีกอันหนึ่งที่ง่ายที่สุดเลยใช้คนอื่นเข็นเออ
อะไร ใช่
มาช่วยกูเข็นหน่อย
โดนโดนประจำเลยไอ้ใช้คนอื่นเข็นเนี่ย
ใช้คนอื่นเข็น
สามค่าย สามรุ่น ฉลาม โลมา
อันนั้นเรียกอะไรอ่ะ ปลาวาน
อะไร
ปลาหางนกยูงใช่เหรอตัวเล็กไปเปล่าเนี่ย
คิด คิด
ไม่ใช่ปลาวานหรอ
นี่คิดนี่คิด อ้าว มา นี่เขาจะออกมา
เอ้ยนี่ไงค่ายฮอนด้านี่ไง
นี่ฮอนด้า
ฮอนด้าของใครอ่ะ ของใครอ่ะ
ไม่รู้ไม่ใช่ของผม
ของพี่สิริ
ไม่รู้ไม่ใช่ของผม
มาเอาเอานี่กันก็ได้มา
เปล่า นี่คุณผู้ชมเป็นท่าประจำของโด เป็นท่านี้เลย เดี๋ยวผมจะเอารูปมาใส่ให้ดูในตอนตัดต่อ เป็นท่านี้เลยตอนยังขี่หกห้าศูนย์ เอฟ อยู่ ใช่ใช่นี่เป็นท่าประจำไปยืนตรงนี้ไปยืนหน้ารถ เฮ้ยเขามีสองกรุ๊ปนะคุณ นอกจากกรุ๊ปนี้กรุ๊ปหนึ่งไงฮะกรุ๊ป A แล้วมีกรุ๊ป B อีกนี่กรุ๊ป B มีฮายา มี zx10 มี R6 ไม่ธรรมดา Man of the Match นี่ เดินผ่านไปผ่านมานึกว่า Z แปดร้อย Z เก้าร้อย เอส เค เคยเห็น อันนี้เพิ่งเคยเห็นจริงๆ เมื่อก่อนไปศูนย์คาวาบ่อยมากไปทุกอาทิตย์เลย
ไปทำอะไรไปทำอะไร
ไปซื้อตอนยังไม่ซื้อรถ
นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ลืมไปแล้ว
นี่ คันนี้
เอ ทู Super Charge
อืมทีเด็ดทีเด็ด สมัยก่อนเห็นเป็นสีขาวชมพู เดี๋ยวนี้ลอก
ใช่ ตอนนี้เออตอนนั้นน่าจะแรปเอา
ตอนนั้นแรปเอา ก็ต้องบอกว่าสูงสุดคืนสุดสามัญ
ใช่ ใครกินอยู่ตรงเนี้ยเหรอ ไม่ไม่
อะไรนะขออีกที
ตัวใหญ่ให้ขยับ
ตัวใหญ่ขยับน้อยๆนะจัดมุมยากเมื่อความซนเป็นบ่อเกิดของคน
เหมาะไหมเหมาะไหม เหมาะปะ
อะไรนะ
เหมาะไหมนี้
เมื่อความเมื่อความซนเป็นบ่อเกิดของคน <laughs> เอาจะให้เอากล้องใหญ่ถ่าย
ใส่เกียร์แล้วปิดไปเลยได้ไหม
แล้วมันก็ แล้วมันก็ไม่พูดด้วยนะ ที่นี่นอกจากเป็นการ meeting แล้วมีของกินฟรีนะ
นี่นี่นี่จริงๆแล้วอันนี้มันเป็นเป็นโรงทาน
ลงทาน นี่นี่นี่ขับรถมาลงทานกัน
ถูกต้องค่ะแค่เปลี่ยนสถานที่กินอยู่ เลิกแล้วค่ะเลิกขี่แขวน
พูดมา
ไปขี่อะไร แขวนแล้วแขวน
นี่ต้องดู ต้องให้พี่เจียวขาออกนิดนึง
โอ้ยแขวนอะไรเนี่ย
นี่เขาเรียกว่า
อ่าให้อ่ะเขาให้เวลาเขาดูรถเขาดูตรงไหนกันวะ
supercharger มาเนี่ยมาเนี่ยมารีวิวโม่งหน่อยเร็วคุณ
เขาเขาแจกฟรี
ออกมาออกมา
ด็อกเตอร์โจนด็อกเตอร์โจน
ด็อกเตอร์โจน
อันนี้เป็น Summer วี ทู
ใส่โชว์
นี่ต้องตามติดเสร็จเอาเอาจริงเหรอ
ใส่โชว์
นี่นี่เดี๋ยวก่อน นี่เนื้อผ้าใหม่นะจ๊ะ
เนื้อผ้า
เนื้อผ้าใหม่
เบาบาง
เบาบางแล้วก็แห้งง่ายยิ่งกว่ากางเกงในซะอีก
แห้งง่าย
ไปแล้วไปแล้วเจอกันใหม่นะคะ พรุ่งนี้เดี๋ยวรีวิวอะไรนะ รับรถ แอล เจ็ด
แอล เจ็ด
เจอกันที่โชว์รูมค่ะ Star Motor World นะคะ
อะไรนะ ขออีกที
Star Motor World